เดี๋ยวเราไปดูซิว่าคนไหนจะเป็นห้องโชคดีของเรานะครับ มาดูกันใครจะเป็นผู้โชคดีของเราไก่ตกปอนหุยมาแล้วว่ะทีนี้
เฮียมี่ก็ตึง
อุ้ยโคตรตึงว่ะ
ไปดินด้วยอะไรกับคนตึง
yes เดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับน้องๆก่อน
ไปแล้ว
สวัสดีครับขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
อย่าตะโกนดีฮัลโหล
ฮัลโหลครับขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นแรงหรอครับทำไมไม่เล่นแรงอะครับเพื่อน
อ้าวก็กูไม่เล่นอ่ะ
โอ้ยโคตรโหดเลยว่ะไปเลย <laughs> โดนสวดมาเมื่อกี้ไปเลย โอ้เธอเจ็บจี๊ด ได้ห้องแล้วนี่ไงกบเว้ยทบใบแดงว่ะทบใบแดงกองทัพบกใบแดงครับผมเอาแล้วสรุปก็เหลือแค่น้องกบกับผม2คนแค่นั้นกันนะครับผมมาดูซิว่าน้องกบกับผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอเติมพลังก่อนนะครับ จากน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ น้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆดื่มแล้วสดชื่นถ้าไม่ซื่นสดให้อุ้ยรอบนี้เราเจอแคนเน็กหรอแคนเน็กเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นแคนแรงแกนนะครับผมทุกคนเนี่ยคุณหมอเห็นไหม ไหนไปลองเช็คเน็กคุณหมอดิโอ้ยเรามีคุณหมอแล้วว่ะคนไหนวะอ๋อนี่หรอผู้หญิงเหรอมีคุณหมอแล้วเว้ยเฮ้ยมา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มแบกแชทโลกกันนะครับประจำซีซั่น33ของ rank นี้นะฮะ
ไปเท่านั้น
ก็จะเป็น EP ที่1เลยเพราะว่าตั้งแต่ re-rank มาก็ยังไม่ได้สุ่มแชทโลกเลยนะครับรอจนขึ้น Master นะตอนแรกว่าจะไปทำตอนสุ่มเจอแกนะแต่ก็คงเป็นได้แค่ฝันนะครับเพราะว่าอุ้มเมอร์14จน rank ตกนะฮะจาก rank Master นะครับจะตก Master แล้วนะตอนนี้นะจะตกไป 7,000 แล้วนะครับดังนั้นเราไม่ยุ่งดีกว่าเดี๋ยวเราไปบอกคนเลยแล้วกัน โอ้มีแต่คนขี่นกกระยางว่ะโคตรเท่เห็นไหมทุกคนนกอันเนี้ยเท่ามาต้มได้อิ่มเลยเนี่ยแล้วผมลงถึงก่อนไงและใครตายครับแล้วแบบนี้ใครซวย ใครซวยแล้วแบบนี้ใครซวยเดี๋ยว ตีหนึ่งเลยเหรอวะโอ้ยน้อยไปเพื่อน ผมมันต้องเจอ2ตี้ดิ1ตี้มันน้อยไป ด้านหน้าผมครับแบบนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ปล่อยด้วยไงวิกระโดดลงไปดิเฮ้ยมันจะยิงผมมันจะยิงผมไหมเนี่ย อุ้ยไม่ยิงผมได้อยู่ โอ้เธอเจ็บจี๊ด โอ้เธอเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดจุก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 
Thanks.
มันจะมาวะ วิทีมผมฆ่าได้โคตรเอา เอาดิ วมาดิ โอ้แล้วทีมผมแม่งโหดว่ะ สุ่มเล่นไม่ใช่สุ่มแบกแล้วแชทโลกแบกแล้วแบบเนี้ยคนอื่นเขาสุ่มแบกแชทโลกใช่ไหมอุ้มเมอร์สุ่มให้แชทโลกแบก <laughs> เอาดิสุ่มให้แชทโลกแบก มีแค่ช่องผมช่องแรกอ่ะ คนอื่นแชทโลกแบกอุ้มเมอร์เอ้ยไม่ใช่คนอื่นสุ่มแชทโลกแบกไอ้นี้อุ้มเมอร์แชทโลกแบกนี่ สัญญาณครับผม ไปครับได้เวลาล่าแล้วจังหวะนี้ ลุยเลยตามฉันมาอยู่ไหนวะตามฉันมา
ตามมา
ได้เวลาไปลุยของเราแล้วเพื่อน เราต้องไปล่าคิวกัน ด้านหน้าผมแน่นอน เปิดก่อนได้ปูดปึ๊บ โอ้โหมีตัวจริงด้วย ไม่ได้พูดเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบตาย <laughs> หัวหลุด ไม่เงยเป็นตีเลยเหรอวะ จุกดิจุกดิจุกโลกดิใครอยู่ล่ะจังหวะนี้ โอ้ยเพื่อนแตกหนึ่งชิบหายแล้ว เขาบอใบแดงผม เอาเด็ก เฮ้ย โอ้โหยิงไม่ได้เลยอะ โอ้ยเกม ไม่ได้เลยเกมอ่ะ ตอนนี้เหลือเพื่อนคนเดียว เพื่อนอยู่ไหน ชิบหายเลย ลงโจงมากครับผมทุกคน
ไปตรงนั้น
ตอนนี้เข้าแล้วเข้าสู่ระบบของเราแล้วตอนนี้เข้าสู่ระบบของเราแล้วสวัสดีครับคุณหมอ คุณหมอฝากดึงด้วยนะครับเมื่อกี้แบบผมโดนเปิดอะโทษทีโทษทีเมื่อกี้โดนแบบมันฆ่าเลยเพื่อนๆ sorry เลย sorry เลย ตอนแรกจะไม่ตายแล้วเพื่อน โดนยิงแบบหลายตี้จัดเลยอะคุณหมอ ฝากชุบคุณทนายด้วยนะครับโอ้ยขอบคุณมากครับ เกมเรามีครบทุกภาคส่วนเลยเนี่ยมีทั้งทนายมีทั้งคุณหมอ นี่ผมดึงไม่ได้นะตรงนี้มีคนฟาร์มไปแล้ววะ เดี๋ยวลงกับคุณหมอหน่อยแล้วกันนะ เอาแล้วทุกคนมีทั้งคุณทนายมีทั้งคุณหมอและล่าสุดมาครับมันได้เวลาเริ่มภารกิจแบกแชทโลกของจริงแล้ว เราคือผู้ถูกเลือกถูกเลือกให้ถูกชุบ ดังนั้นเราจะต้องทำภารกิจให้ดี เราอย่าทำให้เสียหาย
ของอยู่นี่
เราจะต้องช่วยสมาชิกทีมเรา ให้ไม่แรงตกกัน
Thanks.
อุ้ยให้ของดีว่ะคุณหมอเรา คุณหมอก็ support เกิน นี่แหละครับหมอของจริง หมอในเกมนะ ยัง
ตื่นตัวเข้าไว้
เกือบของจริงเกือบของจริงจะให้ผมเล่นแค่โทก้อนจริงเหรอวะเกม ผมจะแบกทีมไม่ได้เนี่ยเกมโอ้โหเกมตึงว่ะทุกคน ตึงเปี้ยเลยอะ ไอ้อุ้มดีดมาแล้วตายก่อนไงเมื่อกี้อุ้ยด้านหน้ามีคนบวกกันคุณหมอด้านหน้ามีคนบวกกันคุณหมออยู่ตรงไอ้วอนะคุณหมอ
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวผมจะรอจังหวะมันมาดึงกันนะคุณหมอ โอ้ยิงไม่โดน แห้งครับผมแห้งอย่างเดียวเลยไม่ใช่เส้นมะหมี่เหลืองแล้วตอนนี้หมายถึงว่าแห้งเลยยิงไม่โดนนะเฮ้ยแต่ผมว่าผมไหวเนี่ยกับไอตัวด้านบนทุกคนว่าอุ้มเมอร์จะไหวหรือเปล่าแล้วมันยิงทีมเรา ไม่ได้นะ มันยิงทีมผมได้ไงวะ คุณหมอผมนะเว้ย เฮ้ยระดับคุณหมอผม ไม่นะ
พบศัตรูแล้ว
คุณทนายมาช่วยแล้วคุณทนายมาช่วยแล้ว เดี๋ยวคุณทนายหลอยตูนให้ตรงไหนอะ อ๋อชั้นสองเหรอ คุณหมอมันอยู่ชั้นสอง จุกมาครับ บอกไม่ได้ด้วย คุณทนาย
พบศัตรูแล้ว
เอาไปตรงไหนแล้วเพื่อน เอาชั้นหนึ่งแล้วเหรอวะ เอาตาย เอามาตาย เอาคุณหมอยิงตายเหรอ เอาคุณหมอยิงตายเพื่อน เฮ้ยคุณหมอของจริงว่ะดึงของแท้เลยนี่ว่ะ ไปเก็บย้ายเขาก่อน คุณหมอคุณหมอผมมีที่ดีดให้นะเดี๋ยวผมพาดีดเข้าวงนะคุณหมอ
เยี่ยมเลย
คุณหมอชุบเลยครับ เดี๋ยวผมมาเข้าวง พาคุณหมอ ดีดเลยคุณหมอลุย สู่พื้นที่อันอ้างว้าง สวยงาม อุ้ยด้านหน้ามีตัวคุณหมอด้านล่างเลยด้านล่างเลย ผมว่าเราลอยได้คุณหมอ เนี่ยตรงตู้ชุบเลย ไม่รู้ว่าชุบกันยัง เฮ้ย อุ้ยมาผมอีกตัวหนึ่ง โอ้ย บนหัวเพื่อน มันกำลังขึ้นสลิงอยู่ ไอ้ที่มันไม่ใช่สลิงดิเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันเลื่อนไปอ่ะระวังนะคุณหมอ งั้นเดี๋ยวคุณทนายจะไปเก็บไอ้วอลให้นะโอ้ไอ้วอลเยอะมากคุณหมอ เนี่ยคุณหมอมันอยู่ด้านบนเนี่ย เดี๋ยวคุณทนายขึ้นให้นะ เดี๋ยวคุณทนายขึ้นให้คุณหมอ ดาว
Double kill.
โอ้ย SVDY คุณหมอ ดึงได้ดึงได้ ดึงได้คุณทหารดึงได้ดึงได้เยี่ยมมาก เดี๋ยวคุณทนายดึงให้ สวย
พบศัตรูแล้ว
ระวังนะเดี๋ยวผมเก็บกระสุนก่อนนะ M43 ไม่เล่นเหรอ M43 ไหมนะคุณหมอ มันมาผมแล้วคุณหมอ ด้านหน้าเลยระวังนะ อยู่ตรงกองฟางเลยไม่รู้ว่าไปหรือยัง ยิงแรงมาก อยู่ด้านหลังก็มี นั่นไง มาอยู่กองฟางเพื่อนโอ้ยิงไม่ได้เลยวะ ตรงที่ผมมาหนึ่งตัวนะระวังนะ ผมว่าเราไปเข้าวงกันดีกว่าวะ เกมตึงตึง เดี๋ยวผมเสียสละไปเข้าวงให้ก่อนนะ ผมรักทีมเสมอ
Skill cooldown อยู่
แค่ไปเข้าวงก่อนเฉยๆ เออ อุ้ยเกือบตาย คุณหมอรอดไหมคุณหมอรอดไหมคุณทนายจะไม่รอดแล้วคุณทนายโดนเปิด มันอยู่ตรงไหนวะ อย่ายิงกดช่วยคุณหมอนะถ้าคุณหมอเดินมาฝั่งผมไม่เป็นไรคุณหมอ เดี๋ยวทำให้ดีที่สุดกับหน้าที่ของพวกผม ที่คุณหมอได้ดึงขึ้นมา คุณทนายเมอร์แบบผมก็ต้องโชว์หน่อยแล้วปะถึง score kill มันจะ2 kill นะครับแต่ก็ต้องเอาหน่อยแต่มันก็ต้องเอาหน่อยไป คุณหมอให้กำลังใจและลุย
ตื่นตัวเข้าไว้
ตาเอ๋ตัวเองไม่มีตัว อะไรดีวะ วางกระดักระเบิดก่อนดีกว่า วงอยู่กับผมไงวงโล่งมากทุกคน โล่งจริง ผมเอง
Headshot.
หมดดิมาดิ มาดิ มาดิ หมดตีว่ะโคตรเอา คุณทนายโหดเกิน คุณทนายเมื่อโหดเกิน โอเคเจอละ เจอระเบิดผมเลยนี่ โอ้โห คุณทนายไปนั่งตั้งไอวออ่ะคุณทนายไม่เอาอะไรเลย อุ้ย แต่ช็อตเด็ดว่ะ แบกอย่างน้อยก็ได้ที่3อย่างน้อยก็ได้ที่3อุ้ยโคตรเอาเดี๋ยวขอดูดิ ว่าคนเมื่อกี้เขา rank อะไรกัน rank แดง rank master โอ้โหคุณหมอย หักน้องฟุกได้กะจ้าโอ้โหคุณหมอเรื่องว่ะมีแฟนแล้วอกหักเลย อกหักนางป๊อเลยครับผมทุกคนเป็นไงครับผมทุกคนวันนี้คุณทนายเมอร์พอใช้ได้หรือเปล่าครับสำหรับการมาทำคลิปสุ่มแบกแชทโลก EP ที่ 1 ในรอบหลายเดือนเลยนะครับที่เราไม่ได้ลงนะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับอูเมอร์ด้วยนะครับและ EP 2 จะให้ผมไปเกียร์อะไรในแชทโลกก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับวันนี้ก็เป็นทนายเมอร์นะครับที่ไปเกียร์ในแชทโลกและบอกเลยว่าถึงเราจะไม่ตึงเท่าไหร่แต่เราก็ได้อยู่นะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย